นั่งมันก็มีสองแบบนะ นั่งคิด กับนั่งรู้ว่ากำลังคิด นั่งคิดก็ อยู่ในหมู่ของนั่งเฉยๆ อยู่ในหมู่ของ บริกรรม ที่ไม่รู้ตัว ส่วนนั่งรู้ ก็คือนั่งรู้ว่ากำลังคิด มีความรู้สึกว่ากำลังบริกรรม มีความรู้สึกว่านั่งเฉยๆ มีความรู้สึกถึงบางอย่างที่เกิดขึ้น เขาเรียกนั่งรู้สึกตัว ส่วนนั่งคิดเนี่ย ก็นั่งหายใจไปเรื่อยๆ นั่งเฉยๆไปเรื่อยๆ นั่งหลับไปเรื่อยๆ มีคำว่าเรื่อยๆด้วย แต่ถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ย มันจะมีสิ่งที่ถูกรู้ไปเรื่อยๆ รู้สึก ถึงความปวด ไม่ใช่ความปวดทำให้เกิดความรู้สึก รู้สึกถึงความคิด ไม่ใช่หงุดหงิดที่กำลังคิด รู้สึกว่ากำลังบริกรรมอยู่ รู้สึกว่ากำลังหายใจอยู่ ไม่ใช่พยายามหายใจอยู่ พยายามบริกรรมอยู่ อย่างเงี้ยผิด มันมีความรู้สึก ถึงความคิด มีความรู้สึกถึงการหายใจ ไม่ใช่การหายใจทำให้เราต้องพยายาม ไม่ใช่พยายามที่จะหายใจ เพราะฉะนั้นถ้าใคร ภาวนา แยกคิดกับรู้ออก ก็จะภาวนาได้เร็ว เพราะฉะนั้นบางทีเรานั่งภาวนานะเรานั่งคิด ว่ารู้ นะนั่นก็คือความคิด บางทีเรานั่ง แล้วเราก็ รู้ตัว แต่เราไม่ได้รู้ รู้ รู้สึกตัว เราก็นั่งรู้สึกตัวไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยมันก็เพลิน มันไม่รู้ว่าเรากำลังรู้สึกตัว คนที่นั่งรู้สึกตัวเนี่ย เขารู้ว่าเรากำลัง รู้สึกตัวอยู่ คนที่นั่งคิดเนี่ย เขารู้ว่าเรากำลังคิดอยู่ ส่วนคนนั่งคิดเนี่ย คิดว่าเรารู้อยู่ คนละอย่างกันกับรู้ทันความคิด เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย การรู้เนี่ย รู้ได้ทีละขณะ รู้ได้ทีละตอน ส่วนความคิดเนี่ย เป็นพรวดเดียว เป็นทางเดียว เป็นทางยาว ไปเรื่อยๆ ส่วนคนไม่มีอะไรจะรู้ ก็นั่งสับประงกและหลับไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่รู้ทันการหลับ รู้ทันความคิด เห็นร่างกาย เขาเรียกรู้ รู้ว่าร่างกายนั่ง มีร่างกายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มีความคิดเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มีพลังงานที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มีลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้ไปเรื่อยๆ มีการรู้สึกถึงลมหายใจ มีการรู้สึกถึงร่างกายที่นั่งอยู่ ร่างกายที่นั่งเนี่ย มีความรู้สึกไปรู้อยู่ ส่วนอีกแบบหนึ่งที่คนนั่ง นั่งคิดหายใจอยู่ นั่งหายใจไปเรื่อยๆ นั่งนิ่งไปเรื่อยๆ นั่งบริกรรมไปเรื่อยๆ มีคำว่าเรื่อยๆ มันไม่มีคำว่ารู้ ถ้ารู้เนี่ย มันจะรู้ว่ามีความคิดอยู่ มันจะรู้ว่ามีร่างกายนั่งอยู่ มีพองยุบอยู่ มีลมหายใจเข้าออกอยู่ มีบริกรรมอยู่ ส่วนคนนั่งเฉยๆ นึกอะไรออกก็ทำ อันนั้นไม่ใช่รู้สึกตัว คนรู้สึกตัวจะรู้ทีละตอน รู้ทีละอย่าง รู้ทีละขณะ เนี่ยเรียกคนที่รู้สึกตัวเป็น เพราะฉะนั้นขณะที่นั่งอย่างนี้แหละ เห็นไหมลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้ พลังงานเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เห็นไหม มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในร่างกายสังเกตไหม มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เนี่ยคนที่รู้เป็นเนี่ย จะไม่ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆ เขาจะรู้ขึ้นมาทีละขณะ ทีละขณะแบบน่ารัก เริ่มต้นจากมาตรฐานที่เรารู้อยู่ที่ลมหายใจ สังเกตไหมเราหายใจ สามสี่ ทีบางทีไม่ได้รู้ แต่รู้ขึ้นมาว่ากำลังหายใจสักทีหนึ่งนั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกรู้สึกตัว เพราะฉะนั้นมันมีคนสองประเภทที่นั่งอยู่ที่นี่ หนึ่ง นั่งคิดโดยไม่รู้สึกตัว นั่งบริกรรมโดยไม่รู้สึกตัว นั่งเฉยๆโดยไม่รู้สึกตัว นั่งหลับโดยไม่รู้สึกตัว นั่งโดยไม่รู้สึกตัว กับคนอีกประเภทหนึ่งนั่งหลับตา รู้ว่ามีร่างกายกำลังนั่งอยู่ รู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ได้เข้าออก ไม่ได้รู้เข้าออกทุกขณะ แต่รู้ว่ารู้ขึ้นมาทีละขณะ และรู้ขึ้นมาตอนที่มันรู้ รู้ขึ้นมาตอนที่มันมีความคิด รู้ขึ้นมาตอนที่มันมีความรู้สึกที่ขา รู้ขึ้นมาตอนที่มันมีพองยุบ มันรู้ชัดขึ้นมา เป็นการรู้ที่ไม่กระโจนเข้าไปรู้ เป็นการรู้ที่เป็นดีเฟนส์ เป็นฝ่ายตั้งรับ มีสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ไม่ใช่กระโจนเข้าไปรู้ ไม่ใช่อยากรู้ ไม่ใช่ไปดักรู้ แต่เป็นดีเฟนส์ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งแข็งอยู่ คนที่นั่งเกร็งอยู่ก็ผ่อนคลายหน่อย เราต้องการเรียนรู้ความจริงในร่างกาย เราไม่ทำ offense เราไม่เป็นฝ่ายบุก เรานั่งสมาธิด้วยการเป็นฝ่าย defense เป็นฝ่ายตั้งรับ เพราะฉะนั้นพอเราเป็นฝ่ายตั้งรับ ลมหายใจจะทำงานเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ลมหายใจออกมาเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เพราะเราเป็นฝ่าย defense ทำไมถึง defense เพราะเราอยากเห็นร่างกายทำงานได้เอง โดยไม่มีเรา ถ้าเราเป็น offense ร่างกายจะถูกทำงานโดยใช้เรา และเราเนี่ยมันเท่ากับความคิด ความคิดมันเท่ากับความต้องการ และความต้องการกับความคิดเท่ากับเราเผลอเข้าไป หรือเราเข้าไป manage ร่างกายและใจ มันทำให้เราไม่เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในกาย ไม่เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อไม่เห็นทิฏฐิไม่เปลี่ยน ความเห็นไม่เปลี่ยน มรรคไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเราต้องการเรียนรู้ความจริงในกายเนี่ยต้อง defense เพราะฉะนั้นคนที่นั่งหลับตา แล้วก็รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้า รู้สึกถึงลมหายใจที่ออก แล้วก็รู้ละว่าการรู้เนี่ยเป็นยังไง มันอาจจะไม่ได้รู้ตลอด แต่รู้เลยว่าการรู้เนี่ยคือการรู้สึกตัว เป็นการรู้ขึ้นมาไม่ได้รู้ต่อเนื่องไม่ใช่เหมือนคนที่หายใจแล้วเข้าออกไปเรื่อยคนนั้นไม่ได้รู้ คนนั้นเพียงหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้รู้สึกตัวว่ามีลมหายใจเข้าออกลมหายใจเลยไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกรู้เพราะเขาพยายามหายใจเข้าออกเขาก็เลยไม่รู้สึกตัว ว่าลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ส่วนคนที่นั่งเป็นเห็นไหมร่างกายที่นั่งอยู่เป็นสิ่งที่ถูกรู้ เห็นไหมเส้นวาดภาพหน้าร่างกายที่นั่งเนี่ย ภาพที่ร่างกายที่นั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ รู้ตัวไหมว่ามันมีความรู้สึกอยู่ที่หน้าหน้าเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ บางทีมันก็มีความรู้สึกที่มือที่แขน ที่มือที่แขนเป็นสิ่งที่ถูกรู้ สังเกตไหมบางทีเราหลงไปความหลงก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ สังเกตไหมความคิดที่มันเกิดขึ้นความคิดก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ สังเกตไหมบางทีมันค้างไป เราก็รู้ขึ้นมาว่าอ๋อนี่แหละการค้างไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้เหมือนกัน ถ้าเราอยู่กับรู้ได้นะทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด แต่ถ้าเรารู้ไม่เป็นนะเราจะคิดไปไม่อยากค้างไม่อยากนิ่ง เราต้องพยายามหายใจเราต้องพยายามบริกรรม เราต้องพยายามรู้สึกตัวให้ได้ เราปวดเราพยายามที่จะไม่ขยับตัวเพราะเดี๋ยวเขารู้เพราะมันจะเสียงดัง เราต้องพยายามอยู่กับลมหายใจให้ได้คนแบบนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นภาวนาเพราะเขาไม่มีอะไรจะรู้ เขาหลงอยู่ในโลกแห่งความคิดของตัวเขาเองเขาตัดสินสภาวะในกายในใจด้วยตัวเขาเอง เขาพยายาม นึกออกไหมสร้างสมุทัยให้กับตัวเอง เขาพยายามทำความต้องการให้เกิดขึ้นเขาพยายามตอบสนองความต้องการให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางที่จะภาวนาเป็น คนภาวนาเป็นจะ มีรู้ ไว้รู้สึกถึงสิ่ง ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ส่วนคนอีกประเภทหนึ่ง ไม่มีความพยายามด้วย แล้วก็ รู้ไม่เป็นด้วย เป็นพวกที่ไม่มี ความรู้สึกอะไรเลย นั่งเฉยๆก็หลับไม่หลับก็พยายามหายใจไม่หายใจก็หลับไม่หลับก็พยายามหายใจ เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ยังไม่ได้คิดจะสู้ กับความจริงการสู้กับความจริงไม่ได้พยายามให้ความจริงเป็นอย่างที่เราคิด การสู้กับความจริงก็คือการที่ เราพยายามเห็น กายและใจตามความเป็นจริง เราต้องฮึดสู้ขึ้นมาไม่ใช่มีแต่ความต้องการต่อกายและใจ เพราะฉะนั้นเวลาเราสับประงกบ้างเวลาเราโยกบ้าง ร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่เราพยายามที่จะนั่งให้ตรงพยายามที่จะไม่โยกเขาสามารถให้รู้แล้วเราก็ยังไม่ยอมรู้ว่าเขาเป็นสิ่งที่ถูกรู้ อะไรที่เกิดขึ้นในกายอะไรที่เกิดขึ้นในใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยมันไม่มีเรา เพราะเราแปลงไฟล์กลายเป็นรู้สึกตัวเรียบร้อย แต่ถ้าเราไม่มีอะไรรู้เนี่ย มันจะมีแต่ความคิดที่มีเรา ทุกความคิดที่เกิดขึ้นในกายทุกความคิดที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ย ล้วนแต่มีเราเป็นแบ็กอัพทั้งหมด ฉะนั้นเรานั่งหลับตาเราหายใจเนี่ย เราไม่ได้หายใจแต่เราพยายาม จะรู้ว่ามีลมหายใจ และลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เราหายใจไป สองสามทีลมหายใจอาจจะเพิ่งขึ้นมาว่าลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้ แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่า สิ่งที่ถูกรู้เรียกว่าอะไร อย่างน้อยเราก็ไม่ได้หลงไปพยายามทำความรู้ให้เกิดขึ้นที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิเนี่ยจะมีคุณภาพได้เนี่ย เราก็หาบริกรรมเป็นสิ่งที่ถูกรู้ไว้ หลังจากนั้นเราก็เริ่มสังเกตสิ่งที่ถูกรู้ที่เกิดขึ้นในร่างกาย สิ่งที่ถูกรู้ที่เกิดขึ้นในใจ เวลาเรานั่งหลับตาเนี่ยเราจำลองตัวเองเหมือนคนที่นั่งพิงเนี่ย เหมือนคนที่ปล่อยวางแล้วเราก็รอให้ความจริงมันปรากฏในกาย ความจริงมันปรากฏในใจทุกความจริงที่ปรากฏเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เรารู้ว่ามีความคิดปรากฏเรารู้ว่ามีความหลงปรากฏความหลงก็ทำให้มีความรู้เกิดขึ้น มีลมหายใจเกิดขึ้น มือที่ประสานกันก็มี ความรู้เกิดขึ้น มือที่ประสานกันก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้แขนที่วาดยาวไปประกบกันก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ ร่างกายที่นั่งตัวตรงวาดภาพขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ ลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้มาอะไรเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้การพยายามเข้าไปหายใจความพยายามนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ เพราะฉะนั้นอย่าวาดภาพด้วยตัวเราเองว่าการภาวนาที่ดีคือเราต้องพยายามนั่งตัวให้ตรง การภาวนาที่ดีคือเราต้องพยายามหายใจเข้าออกให้ไม่หลงเลย การภาวนาที่ดีรู้เท่าที่รู้ได้ แต่มีเครื่องหมายการค้าคือ การรู้ แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เนี่ยเรากำลังละลายพฤติกรรมของเราในการแบ่งภาคดีไม่ดี แบ่งภาวนาดีไม่ดี เรากำลังรู้ว่าการภาวนาดีเนี่ยคือทุกอย่างที่เกิดในกายในใจเนี่ยเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ โดยมีจิตไปรู้เข้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นทำไมเราภาวนา บางวันถึงดีบางวันถึงไม่ดี เพราะเราวาดภาพความต้องการในการภาวนาของเราไว้ด้วยตัวเรา แต่ถ้าเราวาดภาพว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้เราแค่หาเวลามานั่งสมาธิ แล้วหาทางรู้ตามความเป็นจริงหาทางรู้กายอย่างที่กายเป็น รู้กายอย่างที่กายเป็นก็แสดงว่ามีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายเป็นสิ่งที่ถูกรู้โดยมีจิตไปรู้เข้า อะไรที่เกิดขึ้นในจิตใจนึกออกไหมมีใจเป็นคนดู สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาเราเริ่ม เบาขึ้นสบายขึ้น แปลว่าเราดิ้นรนน้อยลงสิ่งที่ถูกรู้จะปรากฏชัดขึ้น defense เราจะชัดขึ้น คนที่เป็น defense เป็นฝ่ายตั้งรับไม่ได้หมายถึงว่าเราจะยอมแพ้ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราไม่ได้หวังว่าเราจะชนะ เราหวังว่าเราจะเห็นความจริง โดยที่ความจริงนี้ไม่ทำร้ายเรา ถ้าเราไม่เห็นความจริงเนี่ยความจริงจะทำให้เราไปคิด พอไปคิดปุ๊บเราก็ไปปรุงแต่งเราก็เกิดความยึดถือ เกิดภพชาติชรามรณะแบบที่เราเป็น เกิดความยินดียินร้ายต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเห็นความจริงเนี่ย การที่เรามานั่งเนี่ยเราจะเห็นเลย ว่ามันมีความคิดเนี่ยกับความรู้ ความคิดก็คิดไปเรื่อยๆโดยคิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่มีประโยชน์อยู่ การรู้ก็คือการรู้ทันความคิดการรู้ทันความกังวลรู้ทันความเผลอรู้ทันความหลง รู้ทันลมหายใจ การรู้ทันก็แปลว่าเราไม่ได้รู้ก่อนเราไม่ได้รู้ล่วงหน้า ก็แสดงว่ามีสิ่งที่ถูกรู้เกิดขึ้นก่อนเราถึงไปรู้ และรู้ทันก็รวมความไปถึงการรู้ไม่ทันแล้วเราก็รู้ที่เรารู้ทันการรู้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นนี่คือการนั่งภาวนาที่แท้จริง การนั่งภาวนาที่มีแต่ความรู้สึกตัวที่แท้จริง ความรู้สึกตัวที่แท้จริงไม่ใช่ต้องพยายามกระโจนเข้าไปรู้สึกตัว พยายามรู้ก่อน พยายามดักรู้ พยายามจงใจรู้ นั่นไม่ใช่ การรู้สึกตัวที่ถูกต้อง การรู้สึกตัวที่ถูกต้องจะรู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เราแค่รู้ทัน ถ้ารู้ไม่ทันเราแค่รู้ทัน ความเผลอเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ความง่วงเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ความโยกเยกของเรา เป็นสิ่งที่ถูกรู้ ร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มันมีความรู้สึกรู้อยู่ภายใน มันมีกำลังภายในในการรู้อยู่ เราจะนิ่ง เราจะว่าง แต่เราสังเกตไหม บางทีเราง่วง บางทีเราโยก แต่มันมีกำลังความรู้อยู่ข้างใน เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม มันก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ ฉะนั้นถ้าเราเริ่ม จับจังหวะการภาวนาได้เนี่ย เราจะมีความสุขในการรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราภาวนาไม่เป็น เราคงอยากภาวนาแบบมาตรฐานที่เราฟังมา เราคงอยากอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดแบบที่เราคิดไว้ เราคงภาวนาแบบที่เราอยากต้องการ และนั่นเป็นความล้มเหลวของตัวเราที่เราก็ใช้ชีวิตแบบนี้ทางโลกมาตลอด และพอภาวนาเราก็ไม่เปลี่ยนมุมมองไม่เปลี่ยนวิธีการในการนั่งภาวนาเลย เพราะฉะนั้นอยากให้เรา ตั้งใจ ตั้งใจที่จะ รู้สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตั้งใจพยายามทำสิ่งที่เกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นแบบที่เราคิดไว้ นี่คือการภาวนาจริงๆ การภาวนา ที่ถูกต้อง เราไม่ได้หายใจ เพื่อจะอยากได้ลมหายใจ เราแค่หายใจ เพื่อรู้สึกถึงลมหายใจ เพื่อเห็นว่าลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เรากำลังซ้อมผู้รู้ให้เกิดขึ้นกับลมหายใจ ผู้รู้ก็จะรู้สึกถึงลมหายใจ ผู้รู้จะรู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริง ผู้รู้ไม่มีคิด ผู้รู้ไม่มีความพยายาม ผู้รู้มีหน้าที่รู้ สิ่งที่เกิดขึ้นตามความจริง เสียงที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ แล้วมันก็อาจจะกลับมาอยู่ที่ร่างกายที่นั่งอยู่เป็นสิ่งที่ถูกรู้ การนั่งโยกไปเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มันมีสิ่งที่ถูกรู้เกิดขึ้นในร่างกายในใจเรามากมายนะ ที่มันทำให้ความเห็นเราเปลี่ยน มันทำให้มรรคเราเดิน เพราะการที่เราเห็นสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยเขาเรียกการเจริญมรรค เมื่อการเจริญมรรคทำงาน ความเห็นก็จะเริ่มเปลี่ยนเกี่ยวกับตัวเรา ความยึดถือ ก็จะค่อยๆคลายลง การดำริอะไรเกี่ยวกับตัวเราก็จะเหลือดำริแค่รู้อย่างเดียว ไม่ใช่พยายามคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับตัวเอง การกระทำของเราทั้งหมดจะรวบลงมาเหลือแค่การรู้ คำพูดจะมีรู้นำหน้า ไม่ใช่พูดจากความต้องการ ไม่ใช่พูดจากความคิด เราเราจะได้อาชีพใหม่ก็คือการรู้ มรรคห้าตัวก็จะทำงาน โดยมีความเพียรคือมรรคตัวที่หก ความเพียรที่จะรู้ก็คือมรรคตัวที่เจ็ด ก็คือสติ สัมมาสติ และการที่เรามีโอกาสที่จะรู้อยู่เนืองๆก็คือสัมมาสมาธิ นี่มักจะค่อยๆผ่านกลไกทั้งหมด ถ้าเราเริ่มต้นรู้ตามความเป็นจริงได้ ความเห็นเกี่ยวกับความยึดมั่นก็เปลี่ยน ความสงสัยเกี่ยวกับตัวเราก็จะค่อยๆเบาลง ความผิดปกติที่เราชอบผิดปกติต่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะน้อยลง เราจะเริ่มเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ เดี๋ยวอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ เราจะเริ่มรู้ตามความเป็นจริงว่าทั้งหมดก็เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ เราจะค่อยๆรู้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา เราก็จะพูดคำว่าเช่นนั้นเอง มันเป็นแบบนี้เอง มันเป็นแบบนี้เอง มันเป็นแบบที่มันเป็นนี่เอง วันหนึ่งเราก็หมดความสงสัย เราก็สิ้นสงสัย สิ้นสงสัย เราก็สิ้นคำว่าเรา มันสิ้นคำว่าเรา ทั้งที่เราไม่มีอยู่จริง แต่เรากำลังพิสูจน์ความจริงในการรู้ ให้กับตัวเรา ดังนั้นการนั่งภาวนาที่ มีประสิทธิภาพที่สุด มีประโยชน์ที่สุด ก็นั่งแบบที่เรารู้ตามความเป็นจริงนั่นแหละ นั่งแบบที่เห็นว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันก็เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้นเอง แล้วเราจะมีความสุขกับการนั่งภาวนา เราจะมีความสุขกับการนั่งสมาธิมากขึ้น ก็ลองพิจารณาในการรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นดู